ไอ้นักข่าวไทยรัฐคนนั้นอยู่ไหน
สวยแล้ว
เสียงดังมาเลยอยู่ดีคนเราพอเดินเข้าปุ๊บว่าขนลุก
เหรอ
ขนลุกขนลุกช่างภาพสองคน ถือมือถืออยู่แล้วอยู่ดีๆพี่ก็จะยินเสียง โหยหวน
ยังไงแบบไหน
เสียงแบบนี้นะ
นี้เลยเหรอหาต้นตอเสียงเจอไหม
เราก็รู้แล้วว่าเขาตามขึ้นมา
เหรอ
เงื้อไปพอจะลงโดนพระเพื่อทำลาย เด็กร้อง กี่ร้อง
เหรอ
ใช่
ตอนนั้นคือเด็กสลบอยู่แต่หมอปลากำลังจะปุ๊บปุ๊บ
ใช่ จะทำลาย
ร้องขึ้นมา
ร้องขึ้นมาเลยเขาก็สักหัวใจคุกให้สาริกาลิ้นทอง
แต่ลิ้น
คานแม่ไม้เมียรักให้เมียหลง ยังติดต่อเมียไม่ได้เลย
พบกันในเรื่องลับหลังข่าวกับผมชัญญาสุขชู รายการที่จะพาผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีทุกคนมาพูดคุยเบื้องลึกเบื้องหลังของการทำงานข่าวกันนะครับ และวันนี้นะครับเราอยู่กับ นักข่าวสายอารมณ์ดีนะครับ แต่ว่าเขาอยู่สายอาชญากรรมนะฮะกับพี่ติกิตติศักดิ์วีระชัยเจริญสุขครับ สวัสดีครับพี่ติครับ
สวัสดีครับผมกิติศักดิ์วีระชัยเจริญสุขครับนักข่าวไทยรัฐทีวีช่อง32ครับผมหรือชื่อเล่นว่าติหรือว่าติไงจะใครล่ะครับผม
ต้อนรับพี่ติเข้ารายการอย่างเป็นทางการนะครับเป็นรายการใหม่ของไทยรัฐนะครับ
ครับผม ครับ
วันนี้ดีใจมากเลยที่มาได้พูดคุยกับพี่ติ
เช่นกันเช่นกันขอบคุณมากดีใจมาก
วันนี้พี่ติไปหมายไหนมาครับ
วันนี้ไปหมายข่าวอาชญากรรมครับก็เป็นผัวปาดคอฆ่าเมียแล้วก็หนีไป
โอ้โหมันทำไมมันสยองอะไรขนาดนั้นน่ากลัวไหมฮะ
สำหรับพี่นะก็คือ ไม่น่ากลัว
เหรอ
ความตายมันเป็นเรื่องของทุกคนที่จะต้องเจอเพียงแต่ว่าเรารู้สึกสงสารเขามากกว่าว่าทำไมเขาจะต้องมาพบเจอชะตากรรมแบบนี้แล้วทำไมจะต้องเกิดเรื่องแบบนี้เพราะว่าเขายังมีลูกอีก7คน
เส้นทางของการมาเป็นผู้สื่อข่าวของพี่ติเองเนี่ย
ครับ
เริ่มต้นมาได้ไงฮะ
คือตอนนั้นไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยคือเปิดรับสมัครนักข่าว
ครับ ครับ
พี่ก็มาเขียนใบสมัครพอทำข้อสอบไปแล้วมันก็เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เพราะคนมาสอบเยอะแยะเลยเราเด็ก
ก็คือไม่คาดหวังเลยเหรอ
คาดหวังที่คนทุกคนต้องมีความหวังครับคนทุกคน
อ๋อ อ๋อ นึกว่ามาสอบอะไรแล้วไม่คาดหวัง
ไม่ คาดหวังก็คือทำข้อสอบเสร็จมันก็มีคนเยอะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่า
ครับ
อยู่ดีๆ ไทยรัฐโทรไป บอกให้มาสัมภาษณ์ เราก็ดีใจพอสัมภาษณ์เสร็จไปสุดท้ายเขาก็รับ
เพราะอะไรถึงเลือกสายข่าวอาชญากรรม
คือตอนนั้นพี่เข้ามาเนี่ยพี่อยู่เฉพาะกิจ
ครับ
ทีมข่าวเฉพาะกิจก็คือเป็นการทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องสืบสวนสอบสวนเปิดโปง ก็ ในแต่ละข่าวถ้าสมมติเขาร้องเรียนมาเรื่องสวยเรื่องโสเภณีเรื่องบอล เรื่องขอทานเราก็จะต้องปลอมตัวเข้าไปแฝงตัวเพื่อไปเก็บภาพและพฤติกรรมของคนที่กระทำความผิดอะไรแบบนี้แล้วจากนั้นพอมันทิศทางข่าวมันเริ่มจะเปลี่ยนคนดูก็เริ่มจะเปลี่ยนก็เลยย้ายมาอยู่อาชญากรรม
แต่ถ้าพูดถึงข่าวที่ทำให้พี่ติมีชื่อเสียงขึ้นมาก็คงจะเป็นข่าวที่ไปหาเสียงปริศนาในป่าต้นธูปที่อยุธยา ช่วงนั้นเป็นยังไงบ้าง
ตอนนั้นมัน เป็นข่าวที่ว่าในป่าทูบฤาษีเนี่ย
อ่า
ชาวบ้านเขาได้ยินเสียงเด็กร้องไห้
อ่า
เขาเลยแจ้งกู้ภัยให้เขาคิดว่าเด็กเนี่ยต้องถูกเอาไปทิ้งในป่าทูบฤาษีนี้แน่ๆเขาเลยแจ้งกู้ภัยแจ้งให้กู้ภัยไปช่วยตามหา
อืม
สุดท้ายกู้ภัยไปอ่ะ
อืม
ก็ไม่
หาไม่เจอ
หาไม่เจอ
เออ
ก็ไม่มีอะไรเราก็ลงพื้นที่ไป
อ่า
เราก็เดินลงพื้นที่ไปเดินสำรวจก็มันลงไปเดินได้เนาะป่าทูบฤาษีเราก็เดินไปเดินมาเดินแล้วก็เดินเปิดหน้าเราก็เดินเปิดหน้า
เออเออ รายงานอยู่พูดอยู่
คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าผม การเดินเนี่ยในป่าทูบฤาษีเนี่ยก็จะเป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะด้านล่างของผมเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยผืนน้ำแต่จนถึงขณะนี้เราก็ยังไม่แบบว่ายังไม่ได้ยินเสียงปริศนา พอแล้ว เราก็ไม่รู้ว่ามันจะยวบไงสุดท้ายก็ ยวบปุ๊บ ยวบไปเลย
ยวบทั้งรายงาน
ยวบทั้งรายงานเลยแล้ว
เออ
พอล้มไปปุ๊บก็สัญชาตญาณเนาะ
เออ
ก็เลยดีดตัวขึ้นมาแล้วก็เซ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 
เออ เออ
จากนั้นมันก็ที่เห็นไอ้กล้องมันสั่นๆน่ะ
เออเออช่างภาพอย่าบอกนะว่าขำ
ถูก
<laughs> ก็แทนที่จะไปช่วย
ถูก
แต่ขำก่อนขอขำก่อน
ใช่ ใช่ นั่นแหละแต่สุดท้ายมันก็คือเสียงเด็กร้องมันคือเสียงนก เสียงนกใช่เสียงนก
เหรอ คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมว่าผู้สื่อข่าวสายอาชญากรรมวันๆเขาต้องเจออะไรบ้างเขาต้องเจอเหตุการณ์สูญเสียของมนุษย์เหตุการณ์ที่ต้องเจอศพอะไรอย่างเงี้ยแต่ละวันต้องเจออะไรบ้าง
เจอหลายอย่างเลยนะเจอศพเจอคนบ้าเจอคนคลุ้มคลั่ง
อย่างเช่น เออ
เจอผีเคยเจอแค่ครั้งเดียวเคยเจอตามขึ้นมาบนรถ
เหรอ เออ ตามขึ้นมาบนรถเลยเหรอ
ใช่
อันนี้คือเรื่องของผี
ใช่ไปทำข่าวผี
เล่าให้ฟังหน่อยไปเจอยังไง
ตอนนั้นเรา ไปทำข่าวสืบสวนสอบสวนเพราะมันมีข่าวที่จังหวัดอุดรธานีอำเภอบ้านดุง
อืม
เป็น พวกที่ ทำเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังไปขุดเอาชิ้นส่วนของศพ ศพเนี่ยก็คือศพของคนที่ตายโหงในป่าช้าไปทุบเบ้าเขาอะภาษา
อืม
ถ้าคนอีสานเนี่ยน่าจะรู้จักคำว่าเบ้านะครับว่าเป็นยังไงแต่ถ้าคนภาคอื่นเนี่ยก็คือเบ้าคือสมมติคนที่ตายโหงผิดธรรมชาติเนี่ยคนอีสานเขาจะไม่เผา
เบ้า อืม
เขาก็คือจะเอาไปไว้ป่าช้าแล้วก็จะเอา ฝัง
ครับ
ขุดดินฝังแล้วก็จะเอาปูนมาโบกให้เป็นโค้งโค้งโค้งหรือไม่ก็เอาปูนฉาบไป ก็ถึงเขาจะไม่ฝังถึงระยะเวลาเขาถึงจะเอาขึ้นมาฝัง
อืม
ซึ่งพวกนี้ พวกเล่นของไสยศาสตร์เขาจะไปขุดไปทุบเบ้าทุบหลุมศพเนี่ยเอา
อ่าของพวกไสยศาสตร์ อ๋อทุบหลุมศพ
ปั้นเน่งเอาชิ้นส่วนนู่นชิ้นส่วนนี้ส่วนนั้นอ่ะ
อ่า
ไปทำเป็นเครื่องรางของขลังให้เราก็ไปจำหน่ายให้คนบูชา
อ๋อ
เราก็ลงพื้นที่ไป
เออ
เราก็ ตอนประมาณเที่ยงหรือบ่ายเราก็ลงไปป่าช้ามันก็ป่าอยู่ดีขนเราพอเดินเข้าปุ๊บว่าขนลุก
เหรอ
ขนลุกขนลุก
สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างแล้ว
ตอนนั้นเราไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงตอนนั้นก็ มันตอนนั้นถ้าพูดเหมือนหมอปลาก็ถ้าอุทานได้เหมือนปลาก็จะพูดว่าผมแย่ผมแย่อะไรแบบนี้ผมแย่
เออผมแย่ผมแย่
ผมแย่ผมแย่
เอาละครับหมอปลามีอาการแล้วนะครับ
ขนมันลุกทั้งตัว
อืม
เราก็ไปเหยียบหลุมเขาไปที่หลุมไปดูนู่นดูนี่นั่นถ่ายอินเสิร์ตแล้วทำข่าวแล้วรถตู้ของเราเนี่ยจอดอยู่ตรงข้างเมน
อืม
ก็จอดอยู่ข้างเมน
เออ
พอประมาณ6 โมงอ่ะพี่ก็ เอากล้อง 70D อ่ะ แล้วก็เอามา ฉายไปเนี่ยแล้วก็ส่องไปที่ป่าช้าแล้วก็กดชัตเตอร์
ถ่าย
เดี๋ยวเอาไปล้างดูมันเผื่อมันจะติดผงติดผีเนาะ
เออ
ก็ แล้วอยู่ดีรถตู้มันจอดทั้งๆที่มันจอดติดเครื่องมาแล้วนะ
อืม
อยู่ดีอ่ะ มันไปจอดตรงนู้นอ่ะ มันเลื่อนไปแล้วอ่ะ
เขาลืมดึงเบรกมือหรือเปล่า
ไม่ใช่เขาขับออกไป ทีมอ่ะเขาแกล้งเราเขา
<laughs> อ๋อ
แต่เราไม่ได้ยินว่ารถขับออกไปเลยเขาบอก
เออ
ติกลับเรา ปากพ้อยไง
เออ
ไปโอเคกลับไปแล้วก็ไปเปิดประตูขึ้น
เออเออ
พอจากนั้นก็ ไปคุยกับแม่ของ คนที่ตายโหง
อ่า
ที่เราก็ไปสัมภาษณ์ที่เขาถูกทุบเอาชิ้นส่วน
อืม
ไปทำเครื่องเราก็คุยกับแม่เขาเสร็จแล้วก็ ขับรถจากบ้านดุงตีรถจากบ้านดุงกับ โรงแรมที่ในตัวเมืองอุดรระหว่างนั่งมาในรถอ่ะ
ครับ
มันก็จะมีช่างภาพสองคน
อืม
ถือมือถืออยู่แล้วอยู่ดีๆพี่ก็จะยินเสียง โหยหวน
ยังไงแบบไหน
เสียงแบบนี้นะ
แบบนี้เลยเหรอ
อะไรแบบนี้จะร้อง
เออ
เราก็ถาม เสียงมึงเล่นเกมมันปะบอกไม่ใช่พี่ไม่ใช่ ไม่ใช่มันก็ทิ้งระยะไปแต่เราได้ยินมาจากในรถเลย
เออ
ทิ้งระยะประมาณ5 นาที 10 นาทีนี่แหละ
ครับ
ก็เราก็จะได้ยินเสียงโหยหวนเหมือนเดิม อะไรแบบนี้นะเสียงเหมือนคนจะออกลูกหรืออะไรแบบนี้คนโหยหวน
เออ เออ
เราก็ถาม เสียงโทรศัพท์มึงเล่นเกมมันปะเนี่ยบอกไม่ใช่เราถามมึงได้ยินเสียงป่ะ
อืม อืม
บอกได้ยินพี่ อ้าว
ทุกคนได้ยินใช่ไหมฮะ
ได้ยิ
แล้วจะหาต้นตอเสียงเจอไหม
น เราก็รู้แล้วว่าเขาตามขึ้นมา
เหรอ
ก็จอดรถปุ๊บ หัวหน้าก็บอกเขาจอดรถ
เออ
ที่นั่งข้างประตูฮะ เปิดประตูปุ๊บแล้วก็บอก อ้าวลงไป ไม่ต้องตามมาไม่ต้องตามมาละมาส่งแค่นี้พอกลับไปแล้วก็ปิดประตูจากนั้นก็ขับรถเข้า
เออ เออ
โรงแรมก็จากนั้นก็ไม่มีเสียงอีกเลย
อื
ก็เป็นถ้าเจอผีเป็นผีแค่เสียงแค่นั้นอะ
ม อ๋อมาแค่เสียง
มาแค่เสียงยังไม่เคยเจอเป็นแบบ
เอออุ๊ยถ้าผม ตัวเป็นๆนี่ยังไม่เจอ
ใช่ยังไม่เคยเจอ ยังไม่เคยเจอ
อยากเจอไหม
ก็ถ้าเจอก็อยากจะลองเจอว่ารู้ว่าเราถ้าเจอแล้วมันจะเป็นยังไงเราจะกลัวไหมเราจะอะไรแบบนี้
พี่ติก็จะคุกคีกับหมอปลาบ่อยมาก
ครับผมแย่
ไป ไป
ผมแย่
<laughs> ตอนนี้แย่แล้วเหรอ
ผมแย่ผมแย่
ยังอย่าเพิ่งแย่รายการยังไม่จบ
<laughs> ครับ
อยู่กับหมอปลาบ่อยมากผีนี่มันมีจริงไหมฮะ
ผีเนี่ยพี่เชื่อว่ามีจริงเพียงแต่เขาอยู่คนละภพกับเรา
แล้วที่มาเข้าสิงเข้าร่างอะไรที่แบบว่า บางทีหมอปลาเอาไปจุ่มในโอ่งแล้วก็ร้องโหยหวนอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นมันเป็นเขาแสดงหรือว่ามันเป็นผีเข้าจริง
พี่เชื่อว่าจริงนะ
ๆ
เพราะว่า พอหมอปลาไปอ่ะ ถ้าหมอปลาเขาบอกว่า สัมผัสได้ว่า มันไม่มี เขาจะไม่พูดว่าผมแย่เขาคือไม่มีเลยแต่ถ้า เขาบอกว่าผมแย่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 
อาการมาแล้วอาการแบบน้ำหูน้ำตา
น้ำหูน้ำตาอ้วกอะไรแบบนี้เหมือนเมาลกเมาเรืออะไรแบบนี้ก็ เขาบอกว่ามีอ่ะผีมันก็จะเข้าผีมันจะเข้าแล้วมีเคสหนึ่งอ่ะ คือน้องมันสลบอยู่มันน้องก็ถูกผีเข้าแล้วน้องก็สลบอยู่แล้วหมอปลาเขาไปเดินหารอบบ้านเลย เขาไปหาว่าไอ้วิญญาณผีสัมภเวสีเนี่ยมันมาเข้าน้องเนี่ยเพราะมันมากับอะไรหมอปลาก็ไปเจอพระเครื่องพระผงหมอปลาก็ไปเห็นว่าสัมผัสได้อันนี้แหละพอผมสัมผัสได้เขาร้องเลยผมแย่ผมแย่แล้วเขาก็ต้องทำลายแล้วเขาก็เลยไปสอบถามทางพ่อ เอาพระผงองค์เนี้ยมาจากไหนพระบอกว่าเอามาจาก เช่ามาเช่ามาจากวัดนี่แหละคือเป็นมวลสารมีดินป่าชงเจ็ดป่าชงป่าช้าอะไรแบบเนี้ยเอามาเป็นมวลสารในการผสม ซึ่งดินตรงเนี้ยที่เอามาผสมเนี่ยมันก็มากับ เป็นผีมาหมอปลาก็เลยจะต้องทำลายหมอปลาเด็กก็นอนสลบอยู่
ครับ
หมอปลาก็เอาพระเนี่ยพระผงที่ใส่ครก หมอปลาก็ ยกสาก แล้วก็กำลัง เงื้อไป พอจะลงโดนพระเพื่อทำลาย เด็กร้อง อีร้อง
เหรอ
ใช่
ตอนนั้นคือเด็กสลบอยู่แต่หมอปลากำลังจะ
ใช่
ปุ๊บ
จะทำลาย
ร้องขึ้นมา
ร้องขึ้นมาเลยแล้วก็ผีก็เข้า น้องผีก็เข้า สั่น แล้วก็พอออกน้องก็จำอะไรไม่ได้เลย
เทปล่าสุดที่พี่ติไปหาเณรแอร์
เขาเก่งในเรื่องของรางของขลังพวกทำให้คนรักคนหลงอย่างพี่ไปล่าสุดมาเขาก็สักหัวใจคุกให้
โอ้ ปุ๋ยไข่ใจปุ๋ยเมื่อลูกลงหัวใครไม่เอาให้ฉันไปกินหัวคอยให้มันหาย
สาริกาลิ้นทอง
แต่ดิน
สาลิกาสุริมาสุนาภูตาราชาสุนาสาลิกานังกุเลชาติสาโกมัจจุปิกานามาปทายาธาปุโมนะเมตตามุราปุปาติทายยะอิดุอิสาปา
แล้วก็อะไรวะ
หน้าทอง
หน้าทอง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอากากิมกะเดชะบริกิภาษาลิเกอา
แล้วก็ ไอเนี่ยคานแม่ไม้
มามามาคาถายาคาถายนะหิกังตึงมาตุริเกเกากาวาตุลงกันดีรูปตาปตาราชายะอิตังคเมเคกัง
คานแม่ไม้ให้เมียรักให้เมียหลง
เออ
ยังติดต่อเมียไม่ได้เลย
<laughs> หลังจากไปทำอะไรแบบนั้นมีอะไร เกิดขึ้นบ้างไหม สัมผัสอะไรได้บ้างไหม
ไม่เลย
ไม่
ไม่เลย
<laughs> ทำข่าวอาชญากรรมเนี่ยมันยากไหม
ถ้าจะบอกว่ายากก็ยากถ้าจะบอกว่าง่ายก็ง่ายมันอยู่ไอ้คำว่ายากง่ายมันอยู่ของแต่ละคนที่เขาตั้งไว้อะ
อ่า อ่า
เขาตั้ง
แล้วความท้าทายของการทำข่าวอาชญากรรมล่ะ
การไล่กล้องวงจรปิดครับ
<laughs> ใช่ นี่คือสิ่งที่สายข่าวอาชญากรรมทุกคนจะต้องมี skill นี้คือไล่กล้องวงจรปิด
ใช่
ซึ่งทุกช่องก็ต้องแข่งกันในเรื่องนี้ อยู่สายข่าวอาชญากรรมก็คลุกคลีกับตำรวจผู้มีอิทธิพลตรงนั้นจังหวัดนู้นตรงนี้ เคยมีเขามาขู่ไหมว่า ห้ามนำเสนอข่าวนะ ถ้านำเสนอข่าวเนี่ยเดี๋ยวเล่นงานแน่ มีไหม
ไม่มีมันจะมีเพลเชิงแบบว่าคนเมา
อ่า
อย่างเคสล่าสุดที่ทหารเมากลาง เขาที่เราไปยืนอยู่หน้าบ้านแล้วเขาก็ด่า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 พี่จำได้ไหม
กูนอนอยู่เฉยๆเนี่ยมึงมาปลุกกูเลยเนี่ย
นี่ดังเลยเรื่องผมดัง
ไม่เมียพี่บอกให้ผมเข้าไปได้นะผมมาถามหาพี่แล้ว
นั่นกูว่าเมียมึงตัว
พี่
มึงรู้จักกูเปล่า
ผมอยากให้พี่ชี้แจงแค่นั้นแหละ
กูว่าแล้ว
กูจะไปชี้แจงอะไรมึงเป็นใครเนี่ย
เนี่ยเมียมึงตัวแสบ แจ้งจับผัวให้นักข่าวมา
พี่จะไปด่าเมียพี่ทำไมเขาเมียพี่นั่นน่ะ
เออ
นั่นแหละก็งงเราอะไป เรา มันยังไงเขาเหมือนเขาก็มาเขาเหมือนก็เชิงข่มขู่เราแหละแต่เรา
อ่าอ่าอ่า
ไม่ได้คิด กลัวอะไรแบบนั้นนะ
ครับ
ก็เขาบอกว่ามึงไปปลุกกูมึงไปปลุกกูมาทำไมกูนอนอยู่ซึ่งเราบอกผมไม่ได้ปลุกพี่นะ
เออ เออ
เมียพี่ไปปลุกพี่มาให้ผม
เออ
นั่นแหละก็เขาก็ด่าแล้วทีมนะทีมก็ยืนอยู่ข้างๆเนี่ย
เออ เออ
เราก็เอ๊ะทำไมทีมไม่ช่วยพูดเลยวะเนี่ยให้กูพูดอยู่คนเดียวเลย
เออ เออเออ
นั่นแหละก็แต่นั้นก็เป็นมองเป็นเรื่องฮาที่มีเคสล่าสุดนี้จะถูกแหล่งข่าวต่อย
เขาจะต่อยเลยเหรอ
ใช่
แล้วพี่ติไปทำให้เขาไม่สบายใจหรือเปล่าหรือเขาจะยังไง
อันนี้พูดได้ไหมเนี่ย
พูดได้เลยฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่ออกอากาศก็ได้ฮะ <laughs>
ไอ้นักข่าวไทยรัฐคนนั้นอยู่ไหน
สวยแล้ว
เสียงดังเลย
สวยแล้ว
ด้วยความที่เรานั่งอยู่บอกครับพี่ทำไม เราเขามายืนอยู่ตรงหน้า
อืม
เรานั่งอยู่
ครับ
พอเราพูดครับพี่ทำไมเป็นไรเราก็ลุกขึ้นก่อน
เออ
ที่ลุกขึ้นไปเพราะอะไร เดี๋ยวเขาจะเตะยอดหน้าเอาไง
<laughs> เออ
ต้องลุกขึ้นยืนให้เสมอเขาแล้วก็คุยแล้วก็เขาก็ดอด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 อันนี้คือเป็นปัญหาครั้งแรกตั้งแต่ทำข่าว10
อ่าครับอ่า อ่า
ปีเพิ่งเคยเจอเนี่ยมันหน้างานทำงานลำบากมาก
อืมใช่
เพราะเขาโทษแต่หน้างานเราก็บอก
อืม
ผมไม่ใช่ผมไม่ได้เป็นคนทำ
เออคือแหล่งข่าวเขาก็ไม่รู้กระบวนการของการทำงานของเราหรอกเนาะคือถ้ามันเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมาเขาก็เนี่ยแหละนักข่าวรับมืออันดับแรกก่อนเลย
ใช่ ใช่
เออ
หน้างานลำบากที่สุดเลย
เออ
ถ้า มันมีกราฟิกหรืออะไรมันผิดพลาดเนี่ยหน้างานโดนก่อนเลย
อ่า เออ ตั้งแต่พี่ติทำข่าวมา10 กว่าปีเนี่ยนะฮะ พี่ติรู้สึกภูมิใจข่าวอันไหนมากที่สุดที่ตัวเองไปทำมา
จะบอกว่า ทุกๆข่าวเราก็ภูมิใจนะแต่ที่ภูมิใจก็มันไม่มีเฉพาะเจาะจงแต่เราจะภูมิใจในข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
การช่วยเหลืออย่างสมมติคนเนี้ย ยากจน
ครับ
ถูกกลั่นแกล้ง
อืม
อะไรเงี้ยแล้วเราไปทำแล้วมันมีหน่วยงานเข้าไปช่วยเหลือเขาทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นอย่างนั้น
สามารถทวงความยุติธรรมให้เขาได้
อย่างนั้นน่าภูมิใจแต่มันก็ภูมิใจทุกข่าว
พี่ติคิดว่าจะเป็นนักข่าวตลอดชีวิตไหมหรือว่าอยากจะไปทำอย่างอื่นบ้าง
คงไอความเป็นนักข่าวมันคงอยู่ในสายเลือดคงอาจจะเป็นตลอดชีวิตแต่
อ่า
ในถ้าหากมันถึงระยะเวลาหนึ่งอ่ะ
อ่า
เราก็อยากจะเปิดร้านกะเพรา
อืม
ครับร้านกะเพรา
เฮ้ยผมชอบกินผัดกะเพรา
ฮะพี่ทำอร่อยนะพี่บอกให้
ผัดกะเพราหมูกรอบผัดกะเพราแห้งๆ
ได้
ข้าวร้อน
ข้าวเย็นได้ไหม
ๆไม่ได้ไม่อร่อย
เอาไม่ได้
ชื่อร้านอะไรคิดไว้หรือยัง ติเลสเตอรอง อ่ะให้คุณผู้ชมทางบ้านคิดชื่อร้านให้พี่ติ ต้องตอบคำถามพี่แซค เพราะว่าพี่แซคฝากคำถามมาให้พี่ติ
อือ
จริงหรือเปล่าว่าพี่ติเนี่ยเขียนข่าวนาน 2-3 ชั่วโมง เพราะว่าพิมพ์ข้อความในโทรศัพท์ไม่ถนัดจนบก.โทรไปด่า
จะบอกว่าจริงๆแล้วก็บางทีเนี่ย มันอยู่ที่อารมณ์
อืม
บางทีแบบว่าเราสัมภาษณ์เสร็จเนี่ยบางทีพอเราขึ้นรถมาเนี่ย อันนี้ขอโทษนะครับก็อย่าเอาเป็นตัวอย่างนะครับผมไม่ดีสมมุติว่าเราทำเสร็จแล้วเราก็รีบพิมพ์เลยบางทีก็ผมก็จะกว่าจะไปถึงจุดหมายผมก็ทะเลถลายก็นั่งไถโทรศัพท์เล่นนู่นเล่นนี่ก่อน ก็แล้วมันยังไม่มีอารมณ์
อืม
แต่ก็เดี๋ยวนี้พัฒนาละเดี๋ยวนี้พัฒนาละ
อ่า อ่า
เราจะไม่ใช้มือพิมพ์ละ
อืม
เราจะใช้พูดเอา
อืม
แต่ก็จะมีคำผิดเยอะเพราะลิ้นไก่สั้นพูดไม่ค่อยชัด
ฮะ ใช่ป่ะรับทราบแล้วโอเค
แต่นี้พัฒนาแล้วครับป๋าผมพัฒนาแล้วครับเดี๋ยวนี้ผม แป๊บเดียวเอง5 ที 10 นาทีครับ
แป๊บเดียวก็เล่นมือถือต่อ
ยังไม่พิมพ์เลยครับ
<laughs> นี่ก็เป็นคำตอบของพี่ติที่ตอบคำถามของคุณแซคณัฐวินไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้พี่ติฝากถึงคนที่อยากจะเป็นนักข่าวสายอาชญากรรมที่จะต้องเจอเหตุการณ์อย่างกับพี่ติเนี่ยพี่ติมีอะไรอยากจะแนะนำไหม
ก่อนอื่นก็ต้องเรียนให้จบปริญญาตรีครับเราเดินผ่านทุกสิ่งทุกอย่างเราเห็นนะเราต้องคิดให้มันเป็นประเด็นให้หมด
ต้องช่างสังเกต
ช่างสังเกต
ต้องพูดเกะ
ต้องอดทนด้วยต้องอดทนครับ
ใช่ต้อง
เป็นนักข่าวต้องอดทนก็คือคุณไม่ได้กินข้าวตรงเวลาคุณไม่ได้นอนตรงเวลาคุณไม่ได้ตื่นตรงเวลาบางทีไปงานงานหนึ่งอ่ะ24 ชั่วโมงพี่ก็มาเคยมาแล้ว24 ชั่วโมง
และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวกับพี่ตินะครับผู้สื่อข่าวสายอาชญากรรมของไทยรัฐทีวีของเรานะครับมีทั้งเรื่องฮาๆเรื่องตลกแล้วก็เรื่องที่น่าขนลุกมากๆเลยนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาร่วมรายการวันนี้เทปหน้าจะเป็นผู้สื่อข่าวคนไหนจะเป็นสายข่าวอะไรติดตามได้ในเรื่องลับหลังข่าวครับ